อ๋อสวัสดีครับแม่ร่างสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็คือมันโค้งสุดท้ายแล้วเนาะแม่ร่างเนาะ
แม่นค่ะแม่นค่ะขอบคุณทุกท่าน
ก็สิมาถามก็สิมาถามตัวเลขกับแม่ร่างว่าแม่ร่างปล่อยไปแล้วบ่จั่งซี้นะในโค้งสุดท้ายนะครับ
ว้าว อ่ามื้อนี้แม่ล่างปล่อยพร้อมกับอ่าของน้องแต้วไปแล้วเนาะค่ะเนาะก็คือเป็นเลขของดวงวิญญาณน้องชายกับพี่ชายเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาหาแม่ล่างเมื่อคืนนี้
ครับ อ๋อ ครับ
ที่เพิ่นที่เพิ่นเคยให้เข้าของงวดว่าหันค่ะ
อืม
ที่เข้าสองหนึ่งนะคะเนาะเพิ่นให้
ครับ
จะตรงกับของหลวงพ่อปู่อุดมนะคะเนาะสองหนึ่งเนาะค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
อืมก็คือเลขตัวใด
เพิ่นก็ให้คือเก่าล่ะค่ะ โชคลาภลอยของ
ตัวเลข
อ่าโชคลาภลอยของดวงวิญญาณเนาะค่ะเนาะก็อ่าแม่ล่างสิขอบอกก่อน
ครับ
อ่างวดที่ว่าหันที่เอ่อดวงวิญญาณที่เพิ่นให้เข้าเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็มาทวงเมื่อคืนเพิ่นว่าอยากกินเหล้าก็บ่ได้กินพะนะ
อ๋อครับ <laughs> ครับ
แม่ล่างก็เลยว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวถ้าโชคลาภลอย อ่าถ้าเข้าของหมู่วันที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แม่ล่างก็ว่าสิทำบุญแล้วก็สิอ่า ร่วมที่ว่ารวบรวมนะคะปัจจัยเฮ็ดบุญให้กับน้องชายแล้วก็พี่ชายแล้วก็ญาติของแม่ร่างที่เสียไปค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะของของเพิ่นเขาอีกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่ค่ะบอกแม่ร่างว่า
ครับ
อ่า ผมสิให้ต่อๆกันล่ะเอื้อยพะนะเพิ่นว่าเพิ่นเว้าภาษาอีสานเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าผมสิให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพะนะจนว่าให้ อ่า ครอบครัวเฮาเมินตาอาปากได้เพิ่นว่าจั่งซี้นะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ นี่นะคะเด้อ
<laughs> มีตัวเลข
เลขของดวงวิญญาณ
ครับ
งวดงวดสิมาเนี่ยค่ะงวดสิฮอดนี่เนาะมื้อวันที่หนึ่งสิงหาคมนั่นเอง
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ของแม่ล่างมีบ่ใครหลายโต้ส่ำใดเนาะครับมีสี่สามสี่เก้าสามเก้าแล้วก็ห้าเก้าโอ้ของแม่ล่างนี่มีแต่สองโต้เนาะ
ค่ะของ ค่ะ
อืมบ่
อ่าที่เพิ่นบอกมาเป็นดวงวิญญาณ อ่าในระหว่างพี่ชายกับน้องชายค่ะเพิ่นมาเมื่อคืนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ เลขบ่หลายโต้ครับของแม่ล่างก็คือมีสี่สามสี่เก้าแล้วก็สาม สามเก้า ห้าเก้าแค่นี้เองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แม่ล่างก็สิขอฝากด้วยฝ่าย เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะผู้ใด
<laughs> ครับ
อ่าถ้าว่าของ โชคลาภลอยของน้องชาย
ครับ
งวดสู่หวดค่ะปังปังเฮงเฮงๆหรือว่าของเพิ่นเข้าค่ะ
ครับครับ
บาดนี้ต่อไปนี่ก็คือเป็นของหลวงพ่อปู่อุดมนะคะเนาะ
หลวงพ่อปู่อุดมครับ
ค่ะ นี่ด้วยค่ะของพ่อปู่หลวงอุดมค่ะ
หลวงพ่อปู่อุดม
งวดนี้ของพ่อปู่หลวงอุดม
อ๋อมี สี่สามติดมาวงกลมไห้เนาะแล้วก็มีศูนย์ห้าศูนย์เก้าแล้วก็ห้าเก้า
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับแล้วก็มีสี่เก้านำของหลวงปู่อุดมของหลวงปู่อุดมนี่มีสามโต้มาพร้อมเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะให้ตัดเลนนะคะเด้อให้ตัดเลนของหลวงพ่อปู่อุดม
ครับ
แม่ล่างกับยืนยันคือเก่า
ครับ
จังได๋จ้ะได้คือเก่าหมานคือเก่าล่ะค่ะ
ครับมีสามสี่เก้าเนาะไม่ล่างเนาะสามโต้เนาะ
ค่ะ อืม
อ่ะแคปแคปไว้ครับพี่น้องแคปไว้แคปไว้เด้อแคปหน้าจอไว้
ค่ะ ถ้ามีสามตัวของหลวงพ่อปู่อุดมให้หมุนสามกลับเลยค่ะให้หมุนหมุนอยู่ในนี่แหละค่ะของเพิ่น
อืม
ค่ะ
ให้หมุนไปหมุนมาจับไปจับมาอยู่ในนี่เนาะ
นี่คืออ่าพ่อปู่อุดมเพิ่นก็มาที่เก่าเพิ่นมาแบบมายามให้ล่างสามคืนที่เก่าเด้อค่ะเด้อ
อืม
ให้สังเกตดีๆโชคลาภลอยงวดสิฮอดของหลวงพ่อปู่อุดมกับดวงวิญญาณ
ครับ
ให้สังเกตดีๆค่ะตัวเลข
สังเกตดีๆแม่ล่างเน้นให้เลขสองโต้แม่นบ่แม่ล่าง
ค่ะ แม่นค่ะแต่ว่าถ้า
มี
เอฟ ซี ทุกๆคนเพิ่นสิอ่าถ้าเพิ่นจะหมุนสามกลับก็ได้ก็คือเพิ่มถ้าเพิ่มอีกก็คือสามเก้าเก้าสามนะคะเนาะ
สามเก้าเก้าสามอ๋อ
ค่ะเพราะว่าเลขของเพิ่นมันมันมันสามนี่ไหมคะมันมันเชียวสี่ไหมสามศูนย์นะคะให้หมุนค่ะ
ครับ อืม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 อ่ะขอบคุณแม่ล่างหลายทิ้งท้ายแม่ล่างทิ้งท้ายฝาก เอฟ ซี
สวัสดีค่ะสุดท้ายกะถ้าโชคลาภลอยของหลวงพ่อปู่อุดมถ้าเพิ่นจะเข้าหรือว่าของดวงวิญญาณนะคะเนาะถ้าเข้าของงวดวันที่หนึ่งอีกแม่ล่างก็ขอเรียนเชิญสายบุญทุกๆท่านให้มาร่วมเอาบุญน้ำกันมาร่วมบุญเป็นสะพานบุญเฮ็ดห้องน้ำนะคะเนาะ
ครับ ครับ
มาทำห้องน้ำให้กับหลวงพ่อปู่อุดมให้ได้สมบูรณ์นะคะเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับอ่ะก็ขอบคุณแม่ล่างหลายครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับแม่ล่างขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครั
ค่ะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เขามาเบิ่งกันนะครับทางช่อง YouTube Khon Surin TV และก็ทางเพจนะครับ